สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ คงยัง เลขที่ 38 อยู่ ปี 2/1 นะครับ การอ่านคำควบกล้ำนะครับ หรือคำควบไม่แท้ครับ คำควบไม่แท้ได้แก่ พยัญชนะรอเรือ ควบกับพยัญชนะตัวหน้า ผสมกับสระตัวเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงนะ รอเรือนะครับ ออกเสียงเฉพาะตัวหน้าหรือมิฉะนั้น ก็ออกเสียงเป็นเสียงอื่นไป คำควบไม่แท้ที่ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้าได้แก่นะครับ พยัญชนะจอจาน ซอโซ่ ศอศาลา สอเสือ ควบกับรอเรือ เช่น เศร้า สร้อย สี ศรัทธา เสริมสร้าง สะ คำควบไม่แท้ ทอทหาร ควบกับรอเรือ และออกเสียงกลายเป็นซอโซ่ ได้แก่ ทรง ทราบ ทราม ทลาย แทรก
มึงก็บอกกับผมนี่ พอละอ่ะ